อะไรอีกอ่ะ เรื่องจริงวะนี่
ใช่เซิคโดนเย็ดตูด
ฮะ
บอกว่ารับไม่ได้กับตัวเองก็เลยจบโล
โดนใครอ่ะ
ไม่รู้มัน
คือตายไปแล้วเหรอ
ตายเลย เข้าไปในคุกอะโดนท่อแป๊บมั้ง มาโดนท่อแป๊บอะท่อในคุกอะ
ทำไมชีวิตแต่ละคนมันมัน
ให้ทีซีประกาศเรียกเลยนะ
มัน ไม่อยู่แป๊บเดียวมัน มัน
ประกาศเรียกเลยกูบอกเขาแล้วเดี๋ยวให้เขาไปคุยในทีซี
วิบัติจังอ่ะ
เด้ มึงดูแก๊งเราเด้เหมือนอนุบาลหมีน้อยอะ
ไอพี่แป๊บพี่ชาย
เออ
มึงเห็นปะ
ดูฟอนต์นี่โรงเรียนอนุบาลเลยอ่ะ
<laughs>
เหมือนเตรียมอนุบาลมอนุบาลหนึ่งกับอนุบาลสามอ่ะ
ไปชิโร่
เอาลุงสวัสดีครับ
เอาของไปดิสัตว์
ของอย่าง จะบอกนะลุงสนับสนุนอีกแล้วอ่ะโอเค
กูสนับสนุนหมดอะ
เป็นพี่ชาลีบอกรถใหม่ดีมากเลยลุง ไอ้เนี่ยมันมาตู้กันนะ
ใช่ดีมากดีโคตร
ลุงได้หรือเปล่า ลุงมีโอลีไหมโอลีแสนหนึ่งอะตอนเนี้ยี
ๆม สัตว์
โอ้โหรวยรวยรวย ถ้าคนคืนเงินครบแล้วน่ามีมันแปดสิบลุง แต่โอลีตอนนี้เมตละแสนเดี๋ยวผมเอาก่อนเลยแล้วกัน
ขอบคุณ subscribe นะครับสุดหล่อ
สิบสามเดือนแล้วจุนลุงรีเบิร์ทีวีเลิฟ
ทำไมมันขึ้นเม็ดละแสนเลยวะ
คนต้องการเยอะจัดเลยครับ
ไม่ต้องขายเลย
เม็ดละแสนนะลุงตอนเนี้ยผมจะขาย
รอก่อนเลย
ไม่ผมว่าน่าสูงสุดเลยครับเม็ดละแสนแล้วคนมันเริ่มทำเยอะละผมว่าต้องรีบขาย
นึกว่าจะคลิก
ไม่ขี้ สุดหล่อ พอก่อนของมันเยอะ
นะครับ
ไอเต๋คนในแก๊งหายไปเยอะมากเลยนะ
ครับลุง เออ อ่ะใครบ้างอ่ะ
ก็อยู่อันครบอะแต่หาย เคลียร์หน่อยเด
อ๋อ ฮะให้เคลียร์ไงอะลุงยังออกแก๊งเลย
ไม่กูไปเป็นทีซี
เออ
กูไปเป็นทีซีกูไปปรับกฎ อะไรแล้ว
ก็ก็รอลุงเข้ามาไง
เข้ามาอะไรมึงก็เคลียร์ไปก่อนสิกูดีเลย เนี่ยมีกฎใหม่มึงเห็นโกโปรกูปะ กูสามารถเอาคลิปเสียงมึงไปเป็นไอ้นี่ได้
หลักฐานเหรอ
ใช่
บนหัวเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้อง
เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่เลย
<laughs> ใช่ ใช่ปะ
เท่
นี่แหละเวลาโดนปล้นอะขอหลักฐานเนี่ยกูสามารถเอาไปได้หมดเลย
พี่มากเลยพี่เอสพอพี่มาผม
เออ แล้วไงต่อ
สายเครื่องช่วยหายใจยาย
ก็เห็นภาพหมดเลยไง
พี่เลย
ตอนนี้มึงรวมคนก่อนสิคนน้อยจัดเลย
เอ้าลุงโอ้ยังไม่รู้เลยใครอยู่บ้างอะไรไม่อยู่บ้าง
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยกูก็เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ย
ไม่ลุงเพิ่งมาวันนี้
ไม่แต่ตอนนี้มึงต้องเป็นคนดูแลแล้วมึงต้องไปเอ้ย ไปทีซีดีกว่าปะ
ลุงมีตัวขอในตัวไหมครับขอไปขาย
เอ่อ มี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 มา
หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม
ไม่ปล่อยสี่ศูนย์สี่ตอนนี้คนตามขวากันให้ฝากโอเคครับ
คือยังไงอ่ะ ไม่ขอมาแล้วเหรอ
ขอคุยว่าเออปล่อยศพแล้วคุยนัดเล่นไปเลย มันบอกว่ามันไม่ปล่อย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เลยงั้นอ่ะตีบ้านเลยบ้านเลยงั้นน่ะรวมบ้านเลยไม่คุยแล้ว
เลยรอบเลยพี่
มีอยู่เลยน่ะ
วับ พี่โนดีเลยผมทีซีไอ้นี่ยังอ่ะ
ถึงถึงแล้วครับ
อะไรนะ
ถึงแล้วถึงแล้วได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่องนี้ก่อนมัน
ไม่ของผมครบยังอ่ะของผมครบยังโอเคโอเค
เพราะโจรมันก็คือโจรอ่ะมันแก๊งมันจะไปช่วยมัน
แต่มันเขาจดกดจีแก๊งมาผมก็เล่นตาม
เอาศพแล้วไม่คืนผมก็จะไปช่วยเพื่อนผมแค่นั้นเองครับ
คือเขามาพูดคุยมาขอ
กูแทงแล้วเนี่ยกูแทงแล้วเนี่ยกูแทงแล้วเนี่ยเข้าแก๊งยังอ่ะ แก๊งยัง
โอเค
สัตว์เลยคุยอะไรสัตว์
คุยอะไร
เหี้ย
อยากแอบกับมึงไอ้สัตว์เลยเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร
วาง
ไอ้สัตว์เสี่ยวไอ้เสี่ยวเสี่ยวคุยอะไรไหวปะไหวปะไอ้มึงไหวปะไอ้มึงไหวปะ ไอ้สัตว์วิ่งหนีทำเหี้ยอะไร
ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ทำเหี้ยอะไรงานทำเหี้ยอะไรตีดิไอ้สัตว์
วาย
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ที่หลังไอ้เด็กเหี้ย คุยอะไรสัตว์
เมื่อการคุยไม่ลงตัวก็ต้องตัดสินกันด้วยกำลัง
ไปลุมบ้านเด้ผมไม่ตีนกูแน่ ไปบ้านไปบ้านมันไป ไอ้เหี้ยอะไรเล่าไปบ้านมัน
ดูอยู่ดูอยู่นอกเขตอยู่
โคตรบอลเลยวะ ไอ้เหี้ยวันที่ผายอ่ะ
มีห่อในตัวป่ะ ไอ้มีห่อในตัวป่ะตอนนี้
เดี๋ยวดูมันทำผมดิพี่เฮ้ยแฟชั่นมาได้แล้วเหรอพี่
มาได้แค่บางชิ้นมาแค่ชิ้น
หมูผมอ่ะ
หมูเหรอ ยังมั้ง
เฮ้ยกูมีหมูด้วยเหรอวะแป๊บนึงกูไม่มีว่ะ
ไปแล้ว หมูไปแล้ว
ผมไม่มี
ไปแล้วหมูไปแล้ว
กูไม่มีหมูด้วยว่ะแล้วมันดึงอยู่สูง
แกงแดงพี่
อะไรนะเฉย
คือคือ ไม่เว้ยคือกดผิดมันไม่เกี่ยวกดกดผิดแต่มีคนเสียประโยชน์มันก็ต้องยกไปคืออันตอนนี้มันมันเอเลสมันโดนเลเปอร์อุ้มไปหมดแก๊งเลยมันต้องยกยกหมดเลยแก๊ง
มันมันห่างกันแค่วิเดียวแต่มันตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่ามันถึงถามตอนแรก
คือพี่มันมันไม่เกี่ยวสมมติถ้ามันมันแกล้งมันกดผิดแล้วมันบอกว่ากดผิดอ่ะ
ไม่ได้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 
มันเกิดมันกดพร้อมกันสองที
ใช่ไหมไม่ได้
ใช่ครับ
ยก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 ไม่ได้
ต้องยก
นอกนั้นคนมันก็จะอ้างกันกดผิดกันอย่างเดียวเลย
ใช่ประกาศเลย
ประกาศเลย
ประกาศเลยประกาศยกเลิกยกเคสหมดเลยของ
พี่ยุ่งไอ้ตรงนี้อยู่ไง
คลิปเมื่อกี้
เหี้ยฮาวะ โคตร
กูก็ห้ามแล้วแต่เขาประสงค์ที่จะแบบ วัดเวทวัดตึงกันอะทั้งสองฝั่งนะ
ไอพี่นมผมออกดีซีพี่ผมออกดีซี
โอเค
ผมลองไปนี่แก๊งก่อนเดี๋ยวมีมีไม่มีแก๊งไหนมาหรือว่าเรื่องใหญ่พี่เรียกผมมาก็ได้
ได้ได้ครับได้ครับ
เอาเอาบัตรออกหน่อย
นู่นนู่นนู่นดอทีแอดมิน แอดครับแอดครับ